สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ การงานการเงินความรักปักแรกเดือนธันวาคมนะคะ จะเป็นอย่างไร ขอครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว พระแม่ลักษมี พระโคนนทินะคะ แล้วก็เทพเสาร์นะคะ อืม อย่างไรดีอ่ะ พระแม่ลักษมีมานะคะ ช่วงนี้การงานของคุณนะคะ คุณจะดูดีมีเสน่ห์นะ ในหน้าที่การงานนะคะ จะได้รับการสนับสนุนก็เป็นไปได้เลยนะคะ แต่มันจะต้องเหนื่อยนะ เออ มันแลกมาด้วย ด้วยความเครียดวิตกกังวล ต้องขยันและอดทนนะคะ ในช่วงนี้ถึงจะทำเงินถึงงานจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่รู้สึกเหมือนแบบเครียดวิตกกังวล แต่มีเกณฑ์ได้ของขวัญชิ้นงาม มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรดีๆ ในสิ่งที่คุณรู้สึกเหนื่อยมานานทั้งปีก็เป็นไปได้นะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ขอให้คุณสู้และอดทนต่อไปนะคะ พระแม่ลักษมีมาแล้วนะคะ อย่างไรแล้วนะคะ จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้คุณมีสตินะคะ ในทุกๆหน้าที่ เออ หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็อดทนนะคะ ใครรองานอยู่จริงๆ เอ่อ จริงๆเนี่ย มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ แต่ว่ามันก็มาพร้อมความเหนื่อยความเครียดนะคะ รู้สึกว่างานช่วงนี้มันจะเหนื่อยเนาะ เออ มีความเหนื่อยความเครียดนะคะ อืม แต่พอมีพระแม่ลักษมีเข้ามาตัดเนี่ย ความเหนื่อยความเครียดของคุณนั้นน่ะ มัน เขาเรียกว่ามันออกดอกออกผล มันเห็นผลลัพธ์ไปในทิศทางที่ดี อ่ะ สาธุนะคะ ขอให้คุณสู้และอดทนต่อไปเนาะ อืม ทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน เรื่องเงินจะเป็นอย่างไรชาวราศีสิงห์ เรื่องเงินชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องเงินนะคะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ไกรทองปราบชลวันนะคะ แล้วก็พระอสุรินราหูนะคะ เอ่อ การเงินจะมีเงินเข้ามานะคะ ไปในทิศทางที่มีเงิน มีเงินใช้นะคะ แต่ว่ามันอยู่ในส่วนของความเครียดวิตกกังวลนะคะ พระอสุรินราหูขึ้นนะคะ เงินอะไรที่แปลกๆ เงินลับๆ เงินใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย เงินใส่เทาเนี่ย จะมีมาเข้ามานะคะ มีเกณฑ์อะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือยวดยานพาหนะด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เหงื่อไม่ตกเงินไม่มานะคะ มันจะมาจากความ เหน็ดเหนื่อยของคุณนะคะ แล้วก็จริงๆมีผู้อุปถัมภ์อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยพระนารายณ์ทรงสุบรรณคือมีคนสนับสนุนเรื่องการเงินนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีเนาะ อย่างไรแล้วเงินมีเกณฑ์การได้เลื่อนเงินเดือนด้วยนะเนี่ยในใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบมาจากฝีมือ มาจากการทุ่มเทขยันและอดทนของคุณนะคะ อืม งานออนไลน์เงินที่ใส่เทาเนี่ยโดดเด่นนะคะ เงินปิดบังซ่อนเร้นโดดเด่น ช่วงนี้ถ้ามีโชคหรือว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องเงินใดเข้ามาเนี่ย ก็ขอให้เก็บเป็นความลับก็จะดีนะคะ เออ ไม่ต้องไปบอกใครนะว่าฉันมีเงิน เออ เจ้ากรรมนายเวรมันมาได้ มันมาได้ตลอดเวลาเลยจริงๆนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ใจดีด้วยนะคะ อืม จะมีเกณฑ์อะไรที่แบบถ้ามีใครมาขอยืมเงินหรือว่าให้ค้ำประกันเนี่ยให้ระมัดระวังดีๆนะคะ การได้คืนมันไม่ได้ง่าย หรือว่าคุณไปค้ำประกันใครเนี่ย มีเกณฑ์จะตกมาให้คุณมีภาระได้ก็ระมัดระวังเนาะ อืม อ่ะ สาธุนะคะ อย่างไรแล้วเงินจะเข้านะคะ ก็ขอให้คุณสุขุมรอบคอบในการเงินนะคะ ส่วนใครที่ยืมเงินคุณไปหรือว่าใครติดหนี้คุณไว้เนี่ย คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ไปแบบ ไปสู้ ไปสู้รบปรบมือ ไปทวงถาม ไป ไปไฟเพื่อเอามา ไปทะเลาะต่อสู้เพื่อให้ได้มานะคะ มีเกณฑ์ได้ มีเกณฑ์ชนะ แต่ถ้าคุณนั่งเฉยๆ รอให้เขามาให้เนี่ย ยากนะ อยากได้คืนก็ต้องไปทวงถามนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือนธันวาชาวราศีสิงห์ ความรักเทพอาทิตย์นะคะ อู้ มีเกณฑ์การเริ่มต้นชีวิตใหม่ เอ่อ พระรามกับนางสีดานะคะ แล้วก็สุดท้ายพระสุรินทร์ราหูนะคะ อืม คนโสดมีเกณฑ์จะเริ่มต้นความรักใหม่ๆ แต่มันมีเกณฑ์อะไรที่แบบทั้งคนรักเก่า ทั้งคนรักใหม่ ย้อน ทั้งคนรักเก่า ทั้งคนรักใหม่เลยอ่ะ บางทีอาจจะคุยกับใครแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้น บอกใครไม่ได้ พูดไม่หมดหรือคบซ้อน อันนี้ให้ระวังนะคะ เออ หรือคนที่เข้ามาเนี่ย เช็คดีๆว่าเขามีคู่แล้วหรือยังนะคะ เออมันเป็นการเริ่มต้นอะ แต่เผอิญว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ อันนี้ให้ระวังนะคะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ มีเกณฑ์การสับสนวุ่นวายใจ อืม คนเก่ามาทำให้วุ่นวายใจกัน หรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นนะคะ คบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็บางที ความเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไป มันก็ไม่ดีสำหรับชีวิตคู่นะคะ ก็ขอให้คุณลดหย่อนลดความตึงเครียด ใส่ใจ ใส่ใจแล้วก็มั่นใจในความรักความสัมพันธ์หรือคู่ของคุณแล้วจะดีนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ